พณท่านนายอเล็กซาน ลูกาเชนโก ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเบลารุส กรุงมินสก์ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐเบลารุส ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวเบลารุส ประเทศไทยและสาธารณรัฐเบลารุส มีความผูกพันฉันมิตรต่อกันเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นร่วมกัน ประเทศของเราทั้งสองจะกระชับ และพัฒนาความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกัน โดยเฉพาะในด้านการค้าและการท่องเที่ยว ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมโรงแรมเวียยาเวสไซเทิลเคมเปนสกี้มิวนิก พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางสาวประเพ็ญพิมพ์ ประจนปัจจนึก กงสุลใหญ่ณนครมิวนิก และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิก เฝ้าทูลละอองพระบาทเข้ารับพระราชทานของที่ระลึก เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนนครมิวนิก ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึงวันที่ 2 กรกฎาคม 2567 เวลา 9:20 น.เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานนครมิวนิก เพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟฮันซาเที่ยวบินที่ LH 1926 เสด็จพระราชดำเนินจากนครมิวนิกไปกรุงเบอร์ลิน ใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาที จึงเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานเบอร์ลิน บรันเดนบวร์ก กรุงเบอร์ลิน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันดาราศาสตร์ฟิสิกส์ไลบนิซพอตสดัม ศาสตราจารย์ดรมาเทีย สไตน์แมตซ์ผู้อำนวยการสถาบันดาราศาสตร์ฟิสิกส์ไลบนิซพอตสดัมและนายโวฟาร์มโรเซนบัก สมาชิกคณะกรรมการบริหารและผู้อำนวยการด้านบริหารสถาบัน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สถาบันดาราศาสตร์ฟิสิกส์ไลบนิซพอตสดัมเรียกย่อว่า AIP เป็นสถาบันวิจัยด้านฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชั้นนำของเยอรมนี และเป็นสถาบันด้านดาราศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ อยู่ในอุทยานชลอสพาร์คบาเบลสเบิร์ก หน้าที่หลักคือหาคำตอบทางวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่การสำรวจดวงอาทิตย์ไปจนถึงวิวัฒนาการของจักรวาล เช่นการกำเนิดของสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ ดวงดาวอื่น และกาแล็กซี มีการวัดความถี่ของคลื่นที่สามารถบอกองค์ประกอบของดวงดาวและวัตถุในท้องฟ้า กล้องแบบหุ่นยนต์ และวิทยาศาสตร์ที่ใช้การคำนวณสูง ผ่านการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ สถาบันนี้ยังมีบทบาทในการผลิตและประกอบชิ้นส่วนสำคัญสำหรับกล้องโทรทัศน์ขององค์กรต่างๆ อาทิ องค์การยุโรปเพื่อการวิจัยดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้หรือ ESO เพื่อติดตั้งใช้งานบนทะเลทรายที่ราบสูงอาตากามาประเทศชิลีเป็นต้น ปัจจุบันสถาบันมีนักวิจัยและเจ้าหน้าที่กว่า 200 คน แบ่งเป็น 17 แผนก สอนและทำวิจัยระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในเมืองพอตสดัมและกรุงเบอร์ลิน มีนักศึกษาปริญญาเอกของไทยศึกษาที่นี่ และได้กราบบังคมทูลรายงานเรื่องงานวิจัยในการนำข้อมูลความเร็วการเคลื่อนที่และตำแหน่งของกาแล็กซี่ มาคำนวณสร้างแผนที่ของเอกภพทำให้ทราบวิวัฒนาการของเอกภพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แนวคิดนี้เป็นพื้นฐานในการทำความเข้าใจโครงสร้างขนาดใหญ่ของเอกภพและปฏิสัมพันธ์ของแรงโน้มถ่วงต่อวิวัฒนาการในแต่ละช่วงเวลาของเอกภพ สถาบันดาราศาสตร์นี้มีโครงการฝึกอบรมระดับต่างๆ และการทำวิจัยที่น่าสนใจหลายด้าน อาทิ งานวิจัยที่เกี่ยวกับการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ จากการใช้คลื่นสเปกตรัม นอกจากนี้ยังนำความรู้จากอุปกรณ์งานวิจัย ค้นหาวัตถุในท้องฟ้ามาประยุกต์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการตรวจหาโรคมะเร็งผิวหนังด้วย สถาบันยังมีความร่วมมือกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน และสถาบันการศึกษาของประเทศไทยในงานวิจัยที่สอดคล้องกันด้วย การศึกษาดาราศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจโลกและเอกภพ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์และความรู้เรื่องธรรมชาติ และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ พัฒนาศักยภาพในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาต่อยอดในเรื่องอื่น ๆ และให้แรงบันดาลใจในการค้นพบสิ่งใหม่ในเอกภพ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
จากนั้นทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ อาทิการขับเคลื่อนศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์ไทย รื่นรมหัตถการวิถีไทย One Stop Service จากกระทรวงสาธารณสุข และโครงการศึกษาและพัฒนาสมุนไพรเพื่อการวิจัย สำนักกิจกรรมพิเศษ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรทับทิมสยาม 05 ณ หมู่บ้านทับทิมสยาม 05 เนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสระแก้ว กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เป็นหน่วยงานวิชาการที่มีพันธกิจเกี่ยวข้องกับการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ทั้งการพัฒนาวิชาการและการบริการที่มุ่งเน้นส่งเสริมและพัฒนางานวิจัย จัดระบบความรู้ พัฒนาแหล่งผลิตและผลิตภัณฑ์สมุนไพร คุ้มครองอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์พื้นบ้านไทย พัฒนาคุณภาพมาตรฐานการบริการการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกให้แก่ประชาชนในการดูแลสุขภาพ
ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกทั้งยังส่งเสริมเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมด้วยเลขาธิการกปร.และคณะ ไปติดตามการดำเนินการโครงการอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2539 ตามที่อดีตผู้ใหญ่บ้านวารีอุดมหมู่ที่ 1 ตำบลศรีวิเชียรขอพระราชทานโครงการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากความแห้งแล้งโดยในปี 2563 กปร.ได้สนับสนุนงบประมาณในการเตรียมความพร้อมของโครงการ ประกอบด้วย ถนนเข้าหัวงาน งานรางระบายน้ำคอนกรีตดาด และงานท่อลอดถนน ปัจจุบันแล้วเสร็จกว่า80%หากแล้วเสร็จทั้งหมด จะทำให้ราษฎรตำบลโสงและตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืน รวม 9 หมู่บ้าน มีแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค สนับสนุนพื้นที่ทำการเกษตร ในช่วงฤดูฝน 5,000 ไร่ และในช่วงฤดูแล้ง 1,500 ไร่รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำ เพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าไม้บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำ ช่วยบรรเทาอุทกภัย ลดความเสียหายจากน้ำท่วมด้านท้ายน้ำ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของราษฎร ช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำบ้านราชเจริญ พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพิบูลมังสาหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2563 ตามที่ราษฎรบ้านราชเจริญขอพระราชทานโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร โดยกปร.ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณประจำปี 2564 เพื่อก่อสร้างโครงการโดยแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 ทำให้ราษฎรบ้านราชเจริญและหมู่บ้านใกล้เคียง 195 ครัวเรือน 820 คน มีน้ำอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรได้อย่างพอเพียงตลอดปี ในช่วงฤดูแล้งสามารถสนับสนุนพื้นที่การเกษตร 300 ไร่ และในช่วงฤดูฝน 1,700 ไร่ โอกาสนี้องคมนตรีมอบพันโคแก่ราษฎร 10 คน เพื่อให้เป็นพ่อแม่พันธุ์และรับฟังการบริหารจัดการน้ำจากกลุ่มผู้ใช้น้ำซึ่งส่วนใหญ่ใช้น้ำเพื่อการทำนา โดยปลูกข้าวหอมมะลิกข15 ประมาณ 1,200 ไร่ ให้ผลผลิต 443 กิโลกรัมต่อไร่ และปลูกข้าวเหนียวพื้นเมือง 800 ไร่ ให้ผลผลิต 466 กิโลกรัมต่อไร่
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเพื่อรับฟังการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษาโดยมีคณะผู้บริหารระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะเข้าร่วมเพื่อยกระดับทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ควบคู่ไปกับความรักผูกพันและความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาที่เป็นคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้รวมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านสวัสดิการนักศึกษาการจัดหาแหล่งทุนการศึกษาและการแนะแนวเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคแก่เยาวชนในมหาวิทยาลัยให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ทางด้านภูมิปัญญาภูมิธรรมและภูมิฐานตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนานักศึกษารายชั้นปี โอกาสนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเพื่อร่วมวางแผนขับเคลื่อนการดำเนินงานตามบทบาทภารกิจของการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในสังคมพหุวัฒนธรรมต่อไป
ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นายจรัญธาดากนสูตร องคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์สร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครบ 5 รอบเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2535 บริเวณที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งมูลนิธิสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้รับการสนับสนุนจากส่วนราชการรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงคมนาคมและภาคเอกชนด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระบรมราโชบายสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งคณะกรรมการมูลนิธิเพื่อบริหารจัดการให้เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่มีความสมบูรณ์
ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานแถลงข่าวการเปิดสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่มูลนิธิจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนายกกิตติมศักดิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดงานโครงการหลวงสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ในตอนบ่ายเป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้ป่าไม้และไผ่โครงการหลวงณสถานีเกษตรหลวงปางดะซึ่งเป็นหนึ่งใน4สถานีวิจัยของโครงการหลวงโดยพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานชื่อและมีพระราชดำรัสให้ดำเนินการส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ในการดำรงชีพแก่ราษฎรชุมชนเสมิงพร้อมทดสอบสาธิตและผลิตพันธุ์พืชในเขตหนาวและกึ่งร้อนสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวงแห่งอื่นเพื่อต่อยอดสู่การเรียนรู้ ปัจจุบันเป็นแหล่งการเรียนรู้สำคัญด้านป่าไม้ของโครงการหลวงที่มีองค์ความรู้และความพร้อมในปัจจัยพื้นฐานด้านทรัพยากรป่าไม้หลายอย่างทั้งยังมีพื้นที่ป่าธรรมชาติคือป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง 1,243 ไร่มีศูนย์การเรียนรู้ป่าไม้และไผ่โครงการหลวงสถานีเกษตรหลวงปางดะเปิดให้ผู้สนใจเข้าเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ต่างๆได้ตลอดทั้งปี
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านโซกม่วงอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามการดำเนินงานด้านคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 200 คน ที่ผ่านมามีการส่งเสริมพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะรายวิชาต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถที่หลากหลายสามารถแก้ปัญหาและนำความรู้มาปรับใช้ในทักษะชีวิตควบคู่กับการสอดแทรกหลักคุณธรรมจริยธรรมในรายวิชาต่างๆโดยมีการต่อยอดสู่ครอบครัวของผู้เรียนในกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมเพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรากฐานการมีคุณธรรมจริยธรรมให้ผู้เรียนที่ไม่ใช่แค่การสอนในห้องเรียนแต่เป็นการปูพื้นฐานให้เป็นสถาบันครอบครัวเข้มแข็งที่มีประสิทธิภาพ จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านสันหีบอำเภอศรีสัชนาลัยเพื่อติดตามและรับฟังการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา โดยเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียน 194 คน เนื่องจากนักเรียนมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นชาวม้ง ปากาเกยอ อิวเมียน และชาวไทยพื้นราบจึงทำให้นักเรียนมีความเชื่อ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม และประเพณีที่หลากหลาย โรงเรียนจึงมีการพัฒนาบุคลากร รวมทั้งหลักสูตรการเรียนการสอน และการส่งเสริมทักษะชีวิต โดยนำหลักคุณธรรมจริยธรรมมาปรับใช้ ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียน ยึดผลประโยชน์ของผู้เรียนเป็นหลัก โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการให้โอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนในชุมชน เพื่อให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพ มีงานทำเข้าใจการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และเป็นคนดีของสังคม ในช่วงบ่าย องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 13 อำเภอน้ำป่า จังหวัดอุตรดิตถ์ เดิมชื่อโรงเรียนบ้านงอมศักดิ์ ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 แบบสหศึกษา มีนักเรียน 173 คน โรงเรียนมุ่งพัฒนาระบบการศึกษาเพื่อการเข้าถึง และขยายโอกาสให้เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนอกจากนี้มีการส่งเสริมทักษะด้านกระบวนการคิดแก่ผู้เรียนด้วยเทคนิคจินตคณิตทำให้สามารถคำนวณผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็ว เป็นเทคนิคการดึงอัจฉริยภาพในตัวผู้เรียน เนื่องจากช่วยให้เด็กที่บกพร่องทางการเรียนรู้และเด็กปกติมีสมาธิดีขึ้น เพราะสมองทั้งสองซีกจะถูกกระตุ้นและพัฒนาไปพร้อมๆกัน เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ในทุกด้าน ตลอดจนมีการส่งเสริมทักษะอาชีพและทักษะชีวิตอาทิ การประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากยางรถยนต์ การผลิตหมวกกระเป๋าจากกล่องนม การทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยในพื้นที่โรงเรียนและชุมชน เพื่อหารายได้เสริม ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องฉลุไม้สำหรับฝึกทักษะอาชีพ กระเป๋านักเรียนและผ้าห่มไปมอบให้นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ
ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์คณะผู้บริหารบุคลากรของสถาบันและหน่วยงานในพระดำริร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 โดยมีรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ ลิ่มสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายบริหารและอาคารสถานที่เป็นประธาน ภายในงานมีพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระรูปรวมทั้งพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระกุศล กว่า 3 ทศวรรษที่ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เมื่อปี 2530 ทรงมีคุณูปการในการพัฒนางานวิจัยงานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการแพทย์การสาธารณสุขเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนสุขภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมตามหลักการสุขภาพหนึ่งเดียวทรงวางรากฐานงานด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาวงวิชาการวิทยาศาสตร์พร้อมพระราชทานแนวทางความร่วมมือเพื่อเสริมศักยภาพและพัฒนาบุคลากรกับสถาบันชั้นนำนานาประเทศและนำองค์ความรู้มายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและพัฒนาประเทศชาติ